สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการค้นหา Google ในคำว่าใช้คำว่า and และ or นะฮะ ขั้นแรกเลยเราก็จะมาถามว่า คือเราจะถาม Google ว่าวันนี้ฝนจะตกไหมนะครับ วันนี้ฝนจะตกหรือไม่ตก วันนี้ฝนจะ ตกหรือว่าไม่ตก ครับผม เดี๋ยวผมถามใหม่ฮะ <coughs> ค้นหารูปอีโบนี่และไอโบนี่ ใหม่นะครับนึง นี่นะฮะ ก็จะเป็นปืนดันเต้ฮะ เป็นรูปแบบนี้ ก็คือเขาจะมาคู่กันนะฮะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ คล้ายๆกันเลย ครับผม หลังจากนั้นเราจะหาคำว่าหรือนะฮะ จริงหรือไม่จริง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ เราหาคำถามง่ายๆกับ Google นะฮะ นี่ฮะ เราก็จะมีคำตอบจะขึ้นมาให้เราเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นเว็บไซต์ เห็นไหมฮะ ครับผมก็ เอาละครับ แล้วก็ได้คำตอบนะครับว่าและกับหรือนี่ค้นหายังไงครับ นะครับผมงั้นการนำเสนอและหรือในค้นหาใน Google งั้นขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ